เนี่ยคอนโดเขาให้แบบนี้ไม่ได้นะ นี่คือบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ทำเลใจกลางเมืองที่มีชื่อว่า LavistaEkkamai10 ครับ ซึ่งทำเลของเขาเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองมาก ๆ ออกไปรอบ ๆ โครงการเนี่ยคุณจะเจอกับร้านอาหารมิชลินเพียบเลยนะครับ ชวนเพื่อนๆออกไปกินข้าวง่ายๆครับ โดยปกติทำเลตรงนี้มักจะเปิดขายในรูปแบบคอนโดมิเนียมครับ แต่สิ่งที่คอนโดไม่สามารถให้เราได้ถ้าเทียบกับบ้านก็มีหลายเรื่องอยู่นะครับ อย่างเรื่องแรกก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัว สงบไม่วุ่นวาย เรื่องที่ 2 คือพื้นที่ใช้สอยครับ คอนโดเพนท์เฮาส์ก็อาจจะยังใหญ่ไม่เท่าบ้านเดี่ยวนะ มีที่จอดรถส่วนตัวได้หลายคัน หรือทำที่ชาร์จรถ EV ในบ้านได้ ต่อให้เป็นบ้าน 4 ชั้นนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าหลังเนี่ยเขาใส่ลิฟต์มาให้ด้วยครับ ที่ชั้น 2 นะครับถือว่าเป็นหัวใจหลักของบ้านหลังนี้เลยนะฮะเพราะว่าเป็นชั้นที่สมาชิกเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมได้หลากหลายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อน มีห้องทำงานส่วนตัว มีครัวกับโต๊ะทานอาหารกว้างๆ หรือมีระเบียงส่วนตัวที่เชื่อมต่อกับมุมต้นไม้หน้าบ้าน และสุดท้ายครับ ที่นี่เขาเป็นบ้านที่ตกแต่งใหม่พร้อมอยู่ทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะโซนไหนๆก็ตาม เขาทำมาให้ครบหมดเรียบร้อยแล้ว เหมาะสำหรับคนที่อยากประหยัดเวลาไม่ต้องมาคุมช่างเองด้วยครับ ใครสนใจนะครับ ตอนนี้เขาเหลือบ้านเพียงแค่ 2 หลังเท่านั้น ในราคา 55 ล้านบาท กับโครงการ LavistaEkkamai10 ครับ